ปวิน
มันคือของเล่น
ซื้อของเล่นที่นี่ที่ไหนเขาเรียก
เออ เออ
โรบินสัน
ใช่โรบินสัน
ภูเก็ ต
เอ้ย
น้องปวินมาซื้ออะไรครับ
ไป อันนี้ อันนี้ของน้องนายเองค่ะ
ไหนบอกก่อน ของน้องนารินตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคไหนน้องปวินมาซื้ออะไรบอกก่อน
เฮ้ยอะไรนี่จะไปซื้อ เลโก้เฮ้ยเจอแล้วนั่นไงเจอแล้วแม่เจอแล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โหไปเร็ว ไปเร็วมาก วันนี้น้องปวินจะ
ว้าว
น้องปวินจะเลือก Lego แบบไหนนะ
สองเมตรสองเมตร
น้องปวินเนี่ย เท่าที่แม่สังเกต ลูกเป็นคนที่เล่น Lego เก่งมาก แม่ยังเล่นไม่เป็นเลย <laughs> น้องปวิน Lego นี่ก็ดีนะ มันจะช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์
นี่อันนี้ลูกมีแล้ว
อ๋อ อันนี้เหมือนของลูกเลยเหรอครับ
ใช่
อืม น้องปวินเล่นของเด็กสี่ขวบเลยน้องปวินซื้อไปตั้งแต่ตัวเองสองขวบไหม สองขวบหรือสามขวบ
อันนี้ไม่เอา
เอาอันไหน
เฮ้ย
มันอันเล็กหรือเปล่านั้น
เล็กเกินเอาอันใหญ่ก่อนเอ้ยเอาอันใหญ่นิดนึงแม่
น้องปวินต้องดูอันที่เขียนเลขสี่
ไหนสิ
อายุสี่ขวบขึ้นไป อันนี้หนึ่งขวบมันต้องเป็นตัวใหญ่แน่เลยใช่ไหม
อืมลงใหญ่อันนี้
เวลาที่เราจะซื้อก็คือ อันนี้สำหรับเด็กสิบขวบ อันนี้สำหรับเด็กหนึ่งขวบครึ่งขึ้นไป อันนี้แปดขวบ อันนี้กี่ขวบ อันนี้เก้าขวบ
วันก่อนมันมีเยอะกว่านี้
นี่ไงสี่ขวบ เอานี้ไหมพี่วินเอาอันนี้ไหม เอาไหมครับ
นี่พี่วินมาเอาแบบนี้ดีกว่าลูก
หืม
เอาลูกไปต่อเป็นอย่างเงี้ยแล้วลูกไปต่อเป็นรถเป็นอะไรไป
เอาอันเล็กก็พอแต่ลูกสองไม่ไหว
อันเล็ก
อันนี้ไม่เอา
ห้าขวบ
อันนี้ไม่เอา
เอานะนี่ดีกว่า
อันนี้แม่แม่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องปวินจะเลือกอันไหนนะคะ
แม่ลองดูสิ
อันนี้ขอเวลาน้องปวินไปเลือกก่อนค่ะ
เดี๋ยวว่ายังไม่เสร็จเลยรีคอปเตอร์ตำรวจก็มี
เฮลิคอปเตอร์ตำโอ้ อันนี้พี่วินเล็งอันนี้เหรอ
เอาตำรวจกับกับโจร
ปวินมีความคลั่งไคล้ตำรวจมาก ตกลงว่าเจอหรือยังครับ สิ่งที่อยากได้
อืมยัง
ได้หรือยังเอ่ย
ยังยังไม่ เจอ
ยังไม่เจอ
เอ้า
เดี๋ยวไปเลือกต่อนะครับ
เอ้ย นั่นไง
เดี๋ยวไปเลือกต่อนะ
นั่นไงตำรวจ
อันนี้เหรอ
จะเล่น
อันนี้สำหรับน้องที่อายุสองขวบขึ้นไป
เอา เอามา เอามา เจอแล้วแต่ว่าอยากได้แบบโรบอก
แล้วนี้ไม่ใช่ Roblox เหรอลูก
ไม่ใช่
อ๋อ อยากได้แบบ Roblox เป็นแบบไหนนะ Roblox เป็นแบบไหนนะ
คนแย่แล้วมันไม่เจอแบบโรบอก
แย่แล้ว เดี๋ยวหรือว่าเราไปดูที่อื่นกันเอาไหม ที่นี่อาจจะไม่มีก็ได้ เดี๋ยวเราไปตามหาที่อื่นกัน มันไม่มีจริงๆเลย เดี๋ยวลูกต้องไปหา
พี่มาดูเรือมาเอานี้ก่อนไหม
รถตำรวจ รถตำรวจมันจะมีที่ไหนนะ
ฮะ
อันนี้เอาไหมนี่มีรถด้วย
เราโกรธเราอยากทำเป็นรถตำรวจ
อ้าวรถตำรวจมันไม่มีอ่ะโอ้โห
โอเค ถ้างั้นวันนี้เราเรากลับกันก่อน โอเคไหมครับ
เราไปดูที่เซ็นทรัลเอาไหมพรุ่งนี้อะ
ไปดูเซ็นทรัลพรุ่งนี้นะ โอเค ภารกิจวันนี้เป็นไงบ้างสำเร็จไหม
ลูกเอารถดับเพลิงดีกว่า
ภารกิจวันนี้สำเร็จไหม
เอารถดับ
นี่จะเอารถดับเพลิงเหรอ
ใช่
ถ้ารถดับเพลิงรถตำรวจจะยังไม่ได้นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเอายังไงดียังไงดี
อยากได้อะ
รอเอารถตำรวจหรือว่ารอเอารถดับเพลิงครับ
เอารถดับเพลิง
ถ้าเอารถดับเพลิงรถตำรวจจะไม่ได้
เอารถดับเพลิง
เดี๋ยวให้น้องปวินไปตัดสินใจก่อนนะคะ ว่าจะเอาอันไหนนะคะ
เอารถดับเพลิงครับ
ตัดสินใจแล้วจริง ๆ เหรอ
ใช่ ไปแล้วอ่ะพี่ไม่ยังวันนั้นเหรอ
โอเค เอารถดับเพลิงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้องปวินจะต่อแบบไหนเดี๋ยวน้องปวินบอก
ให้ป๊าป๊าช่วยต่อ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านนะคะบาย
บ๊ายบาย
พ่อ.